มาออกแล้วขณะนี้บัญชาโชคเป็นตัวนำ ริกเกอร์ที่สองหนุ่มอุดรที่สาม ที่ป้ายสี่ ริกเกอร์ผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ บัญชาโชคที่สองหนุ่มอุดรที่สาม ที่ป้ายสามริกเกอร์ยังคงเป็นตัวนำหนุ่มอุดรผ่านขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ริกเกอร์ยังคงเป็นตัวนำ บัญชาโชคและหนุ่มอุดรที่สอง ที่โค้งปลายสิบออกทางตรงริกเกอร์ยังคงเป็นตัวนำหนุ่มอุดรที่สองต่อไปเป็นบัญชาโชคและมังกรวารี ที่ป้ายเก้า ริกเกอร์เป็นตัวนำหนุ่มอุดรที่สอง ขณะนี้ริกเกอร์ยังคงเป็นตัวนำบัญชาโชคที่สอง หนุ่มอุดรที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่สาม ริกเกอร์หมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบเอ็ดจุดหกสี่วินาทีบัญชาโชคหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบสองจุดห้าเก้าวินาที